ตุ๊กแกนะครับผม ส่วนคนนู้นยังไม่ได้เลยฮะบวยครับบวยบวย
สู้ตายกัน
โอเคพี่ก๊อฟกระจกเงานะฮะป๊อตตัวแรกนะครับผม ผมนี่ตัวที่8แล้วครับ8ตัว8ไม้นะครับ โอเคครับเราจะ ตีกันไปเรื่อยๆนะฮะ แดดไม่ร้อนครับวันนี้แค่240องศาฟาเรนไฮต์ฮะ ก็น้ำก็ดูจากน้ำตอนนี้เราอยู่หลังหินนะฮะ ขึ้นแรงข้างนอกนะครับผมเป็นขี้ปลาวาฬ ครับผม หรือว่าขี้คนอยู่ริมเลวะ โอเคลุยต่อกันเลยครับ โอ้ยเอาละครับผมโอ้ยติดหินนะครับติดหิน อ๋อตัวนี้เป็นลาพาร่าตัวเด็ดนะครับ
ไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ครับพัดตรงข้างล่าง
บัตร Let's go ลง ไปไหนไต่จัดให้
บ้านเราเรียกข้ามเกาะไปก่อนก็ได้
ฮะ
ก็ไปตรงกลางนี่
เรื่องไหมวะ
มาแล้วมาแล้วครับ
โอ้ตอนนี้เต็กเล้งกินแล้วครับโอ้โห สู้กันเดือดมาแล้วครับโอ้ยังไงไปไหนแล้วไปไหนโอ้กระโดดกระโดด มองไม่เห็นบัสกระโดด อัดเอาอัดกระโดดแล้วกระโดดแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอด เต็กเล้งนะครับเต็กเล้ง แล้วไม่มีอะไรเอาขึ้นไงวะ เอาขึ้นไงวะ โอ้กระโดดแล้วกระโดดแล้ว เต็กเล้งนะครับเต็กเล้ง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว บ้านนี่จุ่มน้ำได้ไหม มาแล้วนะครับมาแล้วเอาขึ้นในบ้านขึ้นทางหลังเรือนะ ยกสูงสูงมาเลย ยกหนึ่งสองน้ำ หนึ่งสองน้ำ เรียบร้อยนะครับผม คุณบาสนะครับคุณบาสหลังจากที่แห้วมาเป็น2 ชั่วโมง <laughs> เต็กเล้งแดกนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับอากาศตอนเที่ยงร้อนดี
อย่างมันครับผมอย่างมันเลย
ถึงจะได้ไม่เยอะแต่ก็ได้มันนะครับ น้ำสวยมากแต่ปลาไม่กิน เอาบัตรมองไม่เห็นแล้วบัตร ดับแล้วเหรอ
มันถ่ายอยู่ ผม ไอ้นี่ไว้
แล้วปิดไงวะนี่ ปิดเหรอ
ตอนนี้ไม่เป็นบัส ตอนนี้ไม่มี
อ่ะ
เอาละครับตอนนี้ มาแล้วครับอย่าย้อนนะครับอย่าย้อนนะ ผมว่าปลดคลิกเสียงของผมก่อนดีไหม เดี๋ยวคลิกเสียงผมเรียบร้อย โชคด้วยโชคด้วย เอาละครับ เป็นอะไรมาดูกัน ประกอบว่าไงฮะ ตื่นเต้นไหมฮะ ความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
ย้อนสายเหี้ย
ย้อนสายนะฮะน่าจะเป็น ปลาสากนะฮะ
ดูแต่ว่าบ้าน
รีบปั่นนะ
ย้อนสาย
รีบปั่นรีบปั่น
ไม่หนักเลย
รีบปั่นได้ไหมอย่าโยน
ย้อนสายย้อนสาย
ว้าวโอ้กดครับกดครับกดครับ โอ้
ทำไม่ได้บ้านทีนี้
ฮะ อย่าให้หลุดปอนี่เดี๋ยว พี่ก็เปิดช่องนี้กว้างๆเปิดช่องนี้กว้างๆเดี๋ยวยกขึ้นเลยนี่ช่องเรือนี่ไม่ใช่กระเป๋า
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วมันนอกเร็ว
มาเร็ว
เปิด
ยกเลยยกเลย
อ้าวเป็ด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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปกลับบ้านตันเลย
ยอดครับผม ได้หนึ่งห่อ ได้กินห่อหมกปลาสากแล้วนะ เป็นไงครับ
โอเคสุดยอดเลยนี่
โอเค
เป็นทิป
อีกสักรอบไหมครับ
พอแล้ว
ผมก็เหนื่อยนะ
ย้อนสาย
สุดยอดสุดยอดครับ